ากาศดีอยู่นะ เพียงก่อนเป็นไงครับ
เฉย
เฉยๆพ่อกำลังจะ
แล้วเขาเป็นนักกีฬาก็เฉยสิ
หัวเข่าก็วายใจก็วาย
หัวเขาพ่อจะไม่ไหว
โอ้ซากุระค่ะ ภูเขาลูกนี้เต็มไปด้วยดอกไม้นะคะ ทางปุ่นกับกำลังปลูก
คนเยอะมากเลยไม่น่าสไลด์ได้
ดูดิคิวต่อเข้าเล่นสไลเดอร์อะ คิวยาวมาก ธิดาลาว มั่นใจใช่ไหมว่าจะเล่นน่ะ
มั่นใจค่ะ
แม่
แต่ว่าที่ค้านรอไปสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ
สตรอเบอรี่อยู่นู่นนู่นกังหันหมุนติ้วๆอยู่นู่น สวนสตรอเบอรี่อยู่นู่นค่ะ
แล้วยังจะขึ้นไปอยู่ใช่ไหม
พ่อไม่ไปแล้วพ่อบอกว่าเอาถึงแค่นี้พอ เดี๋ยวมันจะค่ำกลับบ้าน พ่อไปถึงไหนแล้วไม่รู้ เราหน้ามาขึ้น
มีอะไรให้กินบ้าง
ขึ้นทางนี้แล้วมาจอดข้างบน เศร้าหาบเศร้าเฮ้ยพี่น้องเอ้ย เพิ่นระโบกให้จอดอยู่ตีนเขาแล้วพากันย่างขึ้นมาค่ะ
ก็น่าจะทำออก
สวนดอกไม้ค่ะ
Hello Hi
สบายดี ความงดงามของหมู่มวลดอกไม้ค่ะ ตอนนี้ค่ะธิดาลาวกับพี่ปานจักสิอยู่
ตามหาธิดาลาว หายไปกับความงามเลย
ไปไทยเลยบ่ไปเรียนก่อนเลยบ่
อุ้ยทำไมมันสวยอะไรขนาดนี้ มึงไผถ่าจักคนเลย หัวเขาก็แห้งบดี เออ ทั้งจมทั้งงาม <laughs> สวยมากเลยเพื่อนๆนี่หรือคือประเทศไทย โอ้ย อืม ไฮเดรนเจียคาเฟ่ เอาขึ้นไปทำไมลูก ฮะ เอาเดี๋ยวก็ถึงแล้ว มา <laughs> อดทน <laughs> เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
ว้าเย็น
ฮะ บอลลูน จริงอ่ะถ่ายถ่ายลงไม่สวยจริงๆอ่ะถ่ายขึ้นสวยกว่า เออ ตามหาธิดาลาวไม่รู้ธิดาลาวอยู่ตรงไหนแล้ว อืม หามเพชรลงไม่ฮะเด้อฝ่าฝืนนี่ปรับตัวละสองพันบาทเลยนั่น โอ้ยปรับหลายเนี่ย ดอกเอียงเราเมื่อเจ้าว่า เจ้าหูบ่ได้ว่าอยู่ไสนี่อยู่ประเทศไทยเด้อนี่อยู่เขาค้อเด้อนี่ อยู่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เด้อนี่ บ่ได้แม่นธรรมดางาม ทำถึงมากครับประเทศไทย
ถึงอยู่แต่คิวยาว
คิวยาว
ไม่ได้เล่นเลย
<laughs> ไม่ได้เล่นไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเรามาวันหน้า
ไปโหนกังหันลมดีกว่า
เออไปโหนกังหันลมโหนใบพัดกังหันลม
อืมน่าจะสนุก
เออ เอ้า ไหนอ่ะของเรา เหรอ เดินป่าเข้าไปหน่อยพี่เขาว่าห้ามทำดอกไม้หักนะสองพันบาทนะ ขอบคุณคุณลุงพนมนะครับ เติมน้ำมันให้ให้ แวะผ้าหลานแวะ ในเด้อมาสั่นครับ ก็บ่คิดว่าสิงามขนาดนี้ คุณลุงพนม ขอบคุณมากนะครับ เฮ็ดให้เสียบรรยากาศเบิดพวกนี้ก็เลย สักอย่างดอก ขอบคุณคุณลุงพนมนะครับ ที่ เติมน้ำมันให้ พาน้องธิดาลาวมาที่ตรงนี้ครับ มันบอกว่าให้มาเนี่ยเด้อสันโอ้งามแห้งความเป็นว่าอีดี มา จบคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ
เป็นไง แม่บอกแล้วว่าให้ไปกังหันที่เดียว
ไปกังหันดีกว่า
ไม่เชื่ออยากแวะ แวะเข้ามาไม่มีอะไรมีแต่ดอกไม้นะ
เดี๋ยวไปกังหันต่อ
เพิ่นคิดว่าเพิ่นสิได้เล่นสไลเดอร์ค่ะ ไม่ได้เล่นหรอกวันหยุดแบบนี้คนเยอะนะคะ ต่อแถวเป็นร้อยสองร้อยคนเลยค่ะ อันนี้คันตะกี้ก็สิเอิ้นต้นเทียนเนาะ ยามเป็นหมากเพิ่นก็สิเด้งดึงป๊อแปะป๊อแปะ
ตกหมดแล้วหอม
นี่ค่ะ รถกำลังหลั่งไหลเข้ามาค่ะ
ไหนอ่ะของเรา
มาแล้วเราก็มาถึงไร่สตรอเบอรี่เขาค้อค่ะ บ่หอดเทียนไงดอก อีหลอยให้ผ้าแว่สุดทางป่านนี่
อุ้ยแม่พึ่งคะป้ายบอกว่าเด็กกินได้ เด็กกินอิ่มแล้วค่อยเก็บก็ได้ค่ะว่ะ
โอ
ได้เลย้ค่ะ
ย เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้มันก็มาพ้อผู้อ่านหนังสือปีนท้องอีกบัดนี้
เขาเลยปะคะนี่
อืม อ้าวเข้าเก็บเลย เก็บเอาลูกใหญ่ๆนะ
ตื่นเต้นจังเลย
เอา
เอาเต็มถังเลยนะเนี่ย
โอ้ยเต็มถังสิบ่วางสามร้อยพุ่นติ
อุ้ยหนูเจอแล้ว
นู่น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 ลูกใหญ่ๆนู่นนู่น
อุ้ย สตรอเบอรี่ นี่ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้
อืมหนูอย่าเก็บแดงมาก ถ้าแดงมากไปถึงบ้านไอคิวไม่ได้กินนะมันเละก่อน สตรอเบอรี่มันเละเร็ว หนูต้องเอาแบบแดงอมชมพู ไอ้กับน้องอะตะกี้แมันไอ้มังกรกับพี่ไอ้ ยามวันหยุดค่ะพ่อโก้แม่เตือนพ่อผู้แม่พึ่งสิพาลูกๆมาเขาค้อมานอนเขาค้อแล้วก็ เก็บสตรอเบอรี่ อ่าบางสวนเพิ่นเห็นเด็กน้อยเพิ่นก็อนุญาตให้เฉพาะเด็กน้อยกินนะคะเพราะว่าเต็มที่บ่เกินห้าหกหน่วยก็อิ่มแล้ว กินสองอ้ายน้องเพิ่นจนปากนี่จนแดงจนม่อมเมาเบิด นี่นี่ลูกอย่างนี้นี่ ไปถึงบ้านเรามันก็จะแดงพอดี ไว้มาโยนแห้งแถลูกพี่ นี่นี่ อันนั้นมันแดงเกินลูกมันจะเละก่อน เนี่ยลูกอย่างเงี้ยมันจะ โอ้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 
อืม
โอ้ส่วนนี้ถือว่าสุกเยอะนะเนี่ยเขาเก็บไม่ทัน นี่กี้ เอาแต่ลูกใหญ่นะอย่าไปเก็บลูกเล็ก
เดี๋ยวไปเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ อร่อย
เอา เขาคือว่าห้ามกินก็ยังว่าอร่อยบัด
เนี่ยเขาบอกว่ากินแปดลูกได้
ถือว่า ไซส์ใหญ่อยู่นะคะ นี่พี่ดาต้องเก็บเอาแบบนี้เนี่ย หนูจะได้กินนาน
อี
ฝีมือการเก็บธิดาลาว ให้แค่คนละสองขีดเด้ออย่าเกินไปเด้อ
บางที่มันกับบ่หูได้เนาะ นี่ไงนี่ไงหน่วยนี้จะลองไปแต่
เด็กหน่อยค่ะ อ่าถามว่าซื้อเป็นกล่องมันถือกว่าบ่ถือกว่าหลายค่ะ ถ้าซื้อเป็นกล่องกล่องนึงก็กล่องละร้อย ได้เยอะมากประมาณ สามสี่ ขีดหรือครึ่งกิโลเลย แต่ว่าคันมาเก็บอยู่สวนมันนี่ขีดละห้าสิบครึ่งโลค่ะครึ่งโลนะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวขอตัวเก็บสตรอเบอรี่แล้วกินไปนำทางนะคะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้
แต่ว่ามัน มันเป็นการแบบ ได้ทำกิจกรรมได้เก็บเอง คือยังซุ่มไปเก็บเห็ดนั่นละ
ขอตัวไปเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะสวัสดี
<laughs> คันได้ไปเก็บเห็ดเองนี่ม่วนหลายค่ะ ทั้งๆที่มันได้บ่หลายดอกบ่คุ้มค่าน้ำมันไป ระหว่างซื้อกินก็ไปเก็บเองนี่ซื้อกินคุ้มกว่า แต่ก็เลือกที่จะ ไปเก็บดีกว่ามันม่วนนะ <laughs> ตอนนี้ สองลายนี้ก็เหมือนกันค่ะ ขอมาเก็บเองนะคะ อย่ากินให้เขาเห็นเด้อ เขาสิปรับเด้ อันนี้แดงแล้ว สวยมากเลย
อุ้ยพี่มังกรก็เก็บผักแต่น้องยังทันได้จักหน่อยอยู่
อันนี้ที่ว่าเป็นเครือบ่หลายพุ่มบ่หนาค่ะ
เลือก
มันจะมีอีกบางสายพันธุ์ที่แบบเครือหนาๆพุ่มใหญ่ๆ เก็บเอาลูกเล็กเกิน
นี่พอไหมคะ ใหญ่อยู่ด้วยนะ
อืม
เบิ้งอันนี้ครับพี่น้องครับ ธิดาลาวครับพี่ปรารถนา อย่าลอยนะลูกเอ้ยอย่าลอยเด้ออย่าลอยสมซื่อเด้อ
ร้อยหลัก
ฮะ
บ่ร้อยหลักซื่อ
รักซื่อ อืม ป้าที่โต น้ำจอบคนตัวเนาะ ห้วยห้วยห้วยเอาจบเจื้อได้จบเจื้อได้ห้วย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  เขาเจ้าแน่มาเขาเจ้าแน่มา โอ้ย เนาะ
ป้าดตอนนี้ยังอยู่
เอ้ย เอา อย่าไปเหยียบของเพิ่นนะ
นั่นไว้นี่เสียดายด้วยมันสิเน่าล่ะ
ส่วนพี่ปาดค่ะ มาบ่ทันได้ฮอดอยู่ <laughs> พี่ปาดมาเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าหมู่น้องนี่ไปปานลิง โดดพุ่มนั่นใส่พุ่มนี่อยู่นี่แหละนี่ เขาค้อนะคะ หรือว่าทางเชียงใหม่ทางเขาค้อทางเพชรบูรณ์ค่ะ ถือว่าเป็น อ่า ภูมิประเทศที่มีอากาศที่เหมาะสมนะคะ ในการปลูกสตรอเบอรี่ แอปเปิลองุ่นแบล็คเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ค่ะ อยู่เขาค้อเนี่ยคนปลูกหลายแรง เพราะอากาศเพิ่นเย็นตลอดปี ยามหนาวก็เป็นทะเลหมอก หนาวคักหนาวแน่